สวัสดีครับ ผม พรผ้าบ้านพุทธคุณแรงนะครับ ช่วงนี้ฝนมันก็ตกบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกัน ก็ ผมก็เลยเอาของสะสมแปลกๆ แล้วก็ เหรียญที่ว่า น่าเก็บ เอามา ให้เพื่อนๆได้ชมหนึ่ง นะอย่างแรกเลยเดี๋ยวก็ให้ไปดูที่ เหรียญนี่ฮะ นี่ครับเหรียญ อาจารย์เล็ก วัดประดู่เหลียงฮะ นี่ฮะ นี่ฮะจังหวัด พัทลุงฮะ วัดประดู่เหลียงฮะนี่อันนี้เป็นเหรียญตายฮะพศ2534ฮะเป็นเหรียญพระราชทานเพลิงศพอาจารย์เล็กฮะ อาจารย์เล็กนี่โด่งดังมากฮะเป็นศิษย์สายเขาอ้อฮะเข้มพลังมากเป็นแบบเป็นสายแบบ สายศิษย์วัดเขาอ้อ แล้วก็เหรียญนี้น่าสนใจตรงที่ ราคาก็ยัง ไม่แรงมากฮะ แต่ว่า ศิษย์สายเขาอ้อ มาปลุกเสกฮะเป็นพิธีแบบใหญ่ศิษย์สายเขาอ้อคือเหรียญนี้ก็จะเข้มพลังแบบ ขลังเลยพุทธคุณแรงเลยอะ นี่ฮะ พระราชทานเพลิงศพปีพ.ศ. 2534ฮะ เดี๋ยวมันเบลอหน่อยฮะใจเย็นนี่ฮะ วัดประดู่เหลียงฮะ อันนี้ก็ราคาก็ไม่แรงถ้าเพื่อนๆผ่านไปเห็นก็เก็บเอาไว้ได้ก็ดีฮะเพราะว่า ศิษย์สายเขาอ้อปลุกเสก แบบสายตรงเลยฮะ แบบ เพื่อนๆที่ชอบเล่นสายใต้อะหรือว่าศิษย์สายใต้ที่ว่าสายตรงเนี่ย ต้องเก็บไปเลยฮะเพราะว่ามันราคายังอยู่หลักร้อยอยู่เลยฮะ หลักร้อยหรือว่าหลักพันต้นๆแค่นั้นเองยังไม่แพงมากฮะ เก็บไว้ ก็ดีฮะดีฮะเก็บอันนี้ผ้าหน้าเก็บเหรียญอาจารย์เล็กวัดประดู่เหลียงนะฮะจังหวัดพัทลุงฮะ แล้วก็นี่ ตรงนี้ นางฝักฮะ นางฝัก นี่ฮะนางฝัก วัดวังพงฮะ ประจวบคีรีขันธ์ฮะ จังหวัดประจวบฮะเป็นนางฝัก รุ่น100 ปีฮะของหลวงปู่นาค วัดวังพงนี่ฮะเดี๋ยวผมจะแกะก่อนไปดูนะฮะ ใจเย็นนะมันจะเบลอๆหน่อยสักครู่ฮะใช้กล้องโทรศัพท์ สวยฮะ ล้อพิมพ์คล้ายๆกับวัดมฤคทาวันที่ประจวบเหมือนกันนะนี่ก็ยังอยู่หลักร้อยฮะ อันนี้เป็นพิธีใหญ่เลยฮะทั้งเกจิทั้งภาคกลาง ภาคใต้ มาปลุกเสกกันแบบเป็นพิธีใหญ่เลยฮะ นี่ในเมื่อพ.ศ. 2523ฮะโอ้นี่ก็40กว่าปีแล้วนะครับองค์นี้ ใช้ได้เลยก็ราคาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ฮะดูเนี่ยรุ่น100 ปีฮะ100 ปี วัดวังพงครับนี่ หลังยันนางฝักองค์นี้ นี่ฮะ มีคราบแบบเก่าเลยฮะเพราะว่าพระตั้ง40กว่าปีแล้วฮะ องค์นี้ก็น่าเก็บฮะถ้าเพื่อนๆไปเจอนะฮะมีสายเมตตาสายค้าขายเลยต้องมีเลยฮะ ครับ นางฝักองค์นี้ก็ผ่านไปฮะนี่ขออภัยด้วยนะมือที่มีสีติดเพราะว่าผม เป็นช่างรีโนเวทนะฮะแล้วก็งานในเล็กก็คือการเก็บพระ บางทีสีก็อาจจะล้างไม่หมดนะฮะ ติดมือหน่อยไม่เป็นไร อันนี้แล้วก็มานี่ของแบบสายค้าขายสายเมตตาสายเมตตาต้องมีครับนี่ อันนี้ที่ผมเอามานะฮะเนี่ยดู นี่ฮะ สาลิกาคู่ฮะอันนี้น่าจะเป็นไม้มะรุมฮะไม้มะรุม แล้วก็อันนี้เนื้อทองเหลือง อันนี้แบบค้าขายดีมากฮะ ถ้ามีไว้สะสมก็ดีฮะ อันนี้เอานี้มาให้ดูแบบของสะสมที่ว่ามีเพิ่งได้มาใหม่ด้วยแต่อันนี้นี่ที่ได้มานานนี่ เพื่อนๆยังงงว่าคืออะไรวะกิ่งไม้อะไรวะ <laughs> นี่มาดูฮะ นี่สังเกตดูฮะนี่ฮะนี่คือกิ่ง รักฮะรักที่เราไปร้อยพวงมาลัยฮะต้นรักครับนี่ฮะกิ่งอันนี้คือกาฝากรักครับ นี่เป็นไงต้มใหญ่เลย น้องที่อ่างทองฮะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะไม่ได้เช่ามาเลยไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้นเลยน้องที่อ่างทองมาเจอแล้วมันรู้ว่าผมชอบพวกพระพวกอะไรก็เลยตัดเอามาให้อะ องค์นี้อันเนี้ยยังไม่ได้ปลุก เสกหรือว่าลงพิธีอะไรเลยเพราะได้มาผมก็ยังไม่มีเวลาจะไปให้หลวงพ่อเขาลงหรือว่าอาจารย์อะไรสักอย่างเลยนี่กาฝากรัก ที่เขาว่าหายากนักหนาเพราะไอ้เจ้ารักที่ เราเก็บดอกมาร้อยพวงมาลัยอ่ะมันเปลือกมันจะบางเปลือกมันจะบางเนี่ยฮะ แล้วก็ มันจะมียางเยอะ โอกาสที่กาฝากเนี่ยมันจะเกาะมันยากมากแล้วก็ชื่อมันก็เป็นมงคลนะมันชื่อต้นรัก นะนี่เป็นไง กาฝากรักอันนี้ของสะสม ได้มาหลายปีนะฮะนี่ฮะ เนี่ย อันนี้ตัวกิ่งกาฝาก อันนี้ตัวกิ่งรัก ถ้าไปลงก็คงคือจะขลังน่าดู แต่ผมอายุเยอะแล้ว ก็แค่เก็บสะสมไว้ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ พ่อเล็ก ปู่นาค อันนี้สายใต้ฮะ เข้มพลัง เข้มข้นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆผ่านไปเจอโอกาสเจอ เพราะช่วงนี้ไม่น่าจะมีปลอมนะฮะ ก็คือแบบ ได้ก็เก็บไว้ฮะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ